ใช่ครับวันนี้พวกเราจะมาทำข้าว
มันไก่นะครับผม
สวัสดีครับวันนี้พวกเราชาวช่อง
สวัสดีครับ
Endure
หนูรู้ไหม
Endure หนูรู้ไหม อยากดึงมากอดไว้
วันนี้เราจะมาทำข้าว
มันไก่ครับ
มันแค่ไหน
ถามใจเธอดู
มันสุดๆแน่นอนครับ
รับรองฉับไวรวดเร็ว ไป
เอ้ยพี่
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ หล่อลื่น
รอด ไปครับวันนี้เราจะทำข้าวมันไก่ครับแต่วิธีการทำของเรามันจะง่ายมากครับ
รวดเร็วฉับไว
เร็วมากครับ
เร็วแค่ไหน
เหมือนคนใส่ครับ
น้ำมันเร็ว
อ๋อโทษทีครับแป๋ว
ไปครับ
ไปครับ
ไป
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ใส่กระเทียมครับ แล้วก็ไก่ที่ซื้อมาเนี่ย เราเอาหนังมาด้วยในหนัง ทีนี้ก็คือเจียวให้น้ำมันออก แล้วก็โดนกระเทียมไปด้วยเลย เอาให้หอมทุกอย่างเลยครับ ไปครับไปดูกัน นี่ครับ พอได้ที่กระเทียมเหลืองแล้วน้ำมันเริ่มออกแล้วนะ ง่ายสุดเลยครับ อันนี้แบบรวดเร็วฉับไว
ฉบับฉับไวนะครับ
ฉบับฉับไวครับ ใส่ขิงเลยครับ ใครหิวนะใส่ขิงก่อนเลย เพิ่มความหอมน้ำมันครับ
อ๋อก็มีแค่หนังไก่กระเทียมพอเจียวเริ่มได้ที่ปุ๊บก็ใส่ขิงลงไป
เท่านั้น ใส่ขิงครับ ผัดเอาให้หอม
เอาให้หอมนะครับ
ครับ เท่านี้ครับ พอทุกอย่าง สุกได้ที่นะครับ หอมแล้วนะข้าวสารลงเลยครับ
อ้าวไปครับ
ที่ ผมเทสดจากถุงเลย มาครับ มาอีก มายาวๆครับ ยาวครับ ยาวไปครับ
โอ้เยอะแล้วนะครับเนี่ย
ยาวไปครับ พอครับ เรียบร้อย เท่านั้นนะครับคลุกเลยครับ
คลุกเลยนะครับ
คลุกเลยครับ นี่เห็นนะขาวๆหอมๆ
คุกอะไรพี่
คลุกอะไร
คลุก
คุกกี้
คุกกี้
เจ๋งอายจ้ะ
ว่าใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยนะครับข้าวมันไก่ของเรา
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จ ผัดครับผัดให้หอม
ก็คือ พอเจียวทุกอย่างได้ที่ปุ๊บก็เทข้าวสาร
เทข้าวสารจากถุงเลยครับ ไม่ต้องซาวคุ้งซาวข้าวแล้วครับ ด้วยความเร็วแสง
เทลงไปก็ผัดเพื่ออะไรครับให้มันหอมเหมือนกัน
ผัดให้มันแบบน้ำมันคั่วคลุกครับ เวลามันจะได้เป็นข้าวมันไก่สมชื่อครับ
อ๋อ
ตั้งไฟรอน้ำเดือดครับ ใส่เลยครับ ผมใช้เป็นส่วนสะโพกนุ่มที่สุด ไม่ชอบส่วนอื่นนะส่วนอื่นไม่แบบ ไม่เฟี้ยวอ่ะ
ก็คือ
อกก็แข็งไม่มีมันว่าสะโพกเนี่ยดีที่สุดแล้ว
นมสด
นุ่มสุดดีสุด ผมใช้สี่สะโพกเลยนะครับ รอเดือดแล้วก็เอาน้ำซุปที่ปรุงแล้วเนี่ย เอามาหุงกับข้าวที่นี่ จบนี่ครับ เอาข้าวที่เรา ผัดไว้ ใส่ไป ข้าวที่เราใส่ไว้ ใส่ไป ข้าวที่เราใส่มาครับ
ใส่ไป
ไม่ต้องกลัว
ครับ
ล้นหม้อเดี๋ยวแม่ด่าแค่นั้นแหละ ซุปครับซุป ตักมาแล้วไงต่อครับ
ใส่ไป
ใส่ไป ตักมาครับ
อ่ะตักมาครับ
ใส่ไป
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 ไม่ต้องห่วงครับ ใส่ไป นี่ครับ นี่ไม่ต้องอุ๊ยเชี่ยกระเด็น ใส่ไป
ใส่เยอะ
ตักมาครับ
ใส่ไป
ใส่ไป
ใส่ไปหุงจบ
จบ
จบ
ใส่ระหว่างของข้าว มานี่ตามมากด จบ
จบ
ข้าวเดือดแล้วนะครับมา ดูครับ ล้วนๆหอมๆลั่นๆน้ำมันไม่เยอะมากกำลังดี ไป ต้มไก่สุกแล้วนะครับมาเสด็จ
โอเค ต้มไก่สุกก็ตักออกมาเลยครับ
ตักมาครับ จบ
จบครับไปครับ
ไป เราได้ไก่มาแล้วนะครับ สไลด์เลย เอาอีกแล้วมีดกู
อันนี้เป็นมีดของเสด็จย่าใช่ไหมครับ
เสด็จย่า
ใช่โอ้โหสัตว์ เสียนิ้วเลย
เดี๋ยวไปจัดการครับไป
ไปครับ
เรียบร้อยครับ ข้าวมันไก่สไตล์เราไว เรียบง่าย และที่สำคัญอันนี้แนะนำนะ น้ำจิ้มอ่ะถ้าจะทำเองถ้าไม่ได้ทำขายทำกินเองนะซื้อขิงซื้อพริกเต้าเจี้ยวซีอิ๊วดำนู่นนี่นั่นกว่าจะปั่นกว่าจะได้รสชาติกว่าจะอะไรผมแนะนำซื้อน้ำจิ้มร้านข้าวมันไก่มาเลยดีกว่าร้านที่คุณชอบ5 บาท10 บาท คุ้มกว่าประหยัดกว่า ไม่เหนื่อยด้วย
เต้านี้เราทำเองป่ะพี่
เปล่าเราซื้อมาเหมือนกันเอาแดก
อ้าว อ้าว
ให้แดก
เราเอามา อ๋อชิมก่อนเลยนะครับ
แดกก่อนเลย
แดกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้เขาดูก่อน
ให้เขาดูก่อน
อ่ะดูเสร็จแล้ว
เท
โอ้ยแต่แสงเข้าอ่ะ
ก ดโฟกัสหน่อยโฟกัส
โฟกัสหน่อย โอเคครับได้ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ
อร่อยไหมพี่
ผมจะยังไม่ใส่น้ำจิ้มนะครับ
เอาอีกแล้ว
อร่อยไม่ได้
ไม่ทันแล้วพี่
ไอ้เหี้ยน้ำชิ้นแล้ว
เอาเลยพี่กินเลย
เอาเลยดีกว่าผมว่าคุณอย่าปานีตเลย
ตอนนี้คือมือไม้สั่นแล้วเนี่ย
หิวข้าว
เปล่าครับ
ปวดขี้
เปล่าครับ ขาด
ฝากอะไรครับ
ขาดอะไรขาดอะไร
แอลกอฮอล์
ขาดแอลกอฮอ
อ๋อ
ล์
เจลล้างมือไง
กินประจำครับโลก
ใช่
น้ำซุปที่เราไว้ซดเนี่ยจะเป็นน้ำซุปที่เราต้มไก่เมื่อกี้นะที่เอาไว้ทั้งหุงข้าวด้วยอะไรด้วย ก็คือจะเป็นน้ำซุปไปในตัวเลยง่ายรวดเร็วผมทำแป๊บเดียวจบ
ไม่ถึง10 นาทีอ่ะที่เหลือแค่รอเวลาอย่างเดียว
ไม่ถึง10 นาทีนี่คือทำ <laughs> หรือรอน้ำเดือด
หมายถึงว่าเราเตรียมอะไรเสร็จอะเวลาทำอะไม่ถึง10 นาทีแต่ว่าเรารอน้ำเดือดรอ
อ๋อ รอหม้อหุงข้าว
อ่า
รอไก่สุก
อ่ารอไก่สุก
ทำมาแป๊บเดียวแต่ว่าที่เหลือคือการนั่งรออย่างเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีติงเล่
จริง
แล้วเป็นไงรสชาติกินไปไม่บอก
ก็สำหรับไก่เนี่ยเบคเลือกส่วนไหนมานะสะโพกใช่ไหม
สะโพกสะโพก
ผมว่ามันค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ มันเกี่ยวไหมว่าถ้าต้มนานไปหรือว่าต้มน้อยไปไก่มันจะไม่นิ่มเกี่ยวไหมต้องต้มนานหรือว่าต้มแค่แบบพอดีพอดี
ต้องต้มพอดีครับถ้าบางบ้านไหนแบบ ต้องการสูตรเป๊ะๆเนี่ยให้ซื้อที่วัดอุณหภูมิจิ้มไก่ดูแต่ผมกะเอานะก็คือกดไก่ดูว่าถ้ามันกดแล้วเลือดไม่ออกหรือว่ากดแล้วมันเลือดยังออกอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยให้ลองดูถ้าไก่มันสุกเกินไปคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแข็ง แต่ว่าถ้ามันแบบกดแล้วเลือดไม่ออกแล้วมันยังนุ่มพอดีอ่ะคุณควรหยุดได้แล้ว
อันนี้ประมาณกี่นาทีได้ครับที่ต้มเนี่ยประมาณกี่นาที
ผมต้มประมาณ15 นาที
15 นาที
15 นาที
ผมว่าไก่อ่ะค่อนข้างที่จะนุ่มเพราะว่าอาจจะต้มด้วยเวลาที่มันพอดีแล้วคอยเช็ดตลอดด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนข้าวมันก็หอมนะครับข้าวมันกำลังแบบเขาเรียกอะไรรวนพอดี
ร่วนร่วน
รวน
ร่วนร่วนครับ
ข้าวมันก็ ร่วน ข้าวมันก็ร่วนร่วนพอดีแล้วก็หอมดีแล้วก็หอม หอมไอเนี่ยหอมกระเทียมกับหนังไก่ที่เอาไปเจียว
หอมอะไรครับ
มันไก่หอมมันไก่
หอมอะไร
หอมมัน
อ๋อ หอมอะไร
หอมหอมมันไก่กับกระเทียมที่เจียวตอน
อ๋อ
ใช
แรก่ แล้วก็เราก็เอามาเทใส่หุงข้าว
ใช่ครับก็คืออันเนี้ย
โอ้
ทำเหมือนร้านเลยแต่แค่น้ำจิ้มไม่ได้ทำเองน้ำซุปก็มีอยู่แล้วทุกอย่างครบครับผมแค่ไม่ซื้อเลือด ตับเครื่องในอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ง่ายด้วย
นอกนั้นเหมือนเป๊ะ
ใช่
ง่ายด้วย
ผมขี้เกียจกินแตงกวาด้วยข้อเข่าไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
เดี๋ยวเป็นเกา
ชิมไหม
เก๋าอะไร
เกาลักเชย ตัวเองนะ
ใช่ จะต้องบอกว่าเก๋าลักตัวเอง
โอเคกินเปล่า
กี่คะแนนพี่
อ่ะไหนชิมก่อนดิ
เออ
พี่ก่อนเปล่า
มึงจะมาวัดคะแนนได้ไงอ่าได้ได้ได้
พี่เมื่อกี้ลุงแม็กยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มเลย
น้ำจิ้มซื้อมาไม่
ฮะ น้ำจิ้มแบบไม่ค่อยชอบนะส่วนใหญ่กินข้าวมันไก่ก็จะกินแค่ข้าวกับน้ำซุปไม่ค่อยชอบจิ้มเท่าไหร่ เอาชอบจิ้มไหม
ไม่ครับ จิ้มจุ่มได้ไหม
ได้ ไม่ได้แหละ
อืม อร่อยครับ เหมือนเจ้าดังเลยแต่ว่าที่สำคัญนะ หุงข้าวน้ำต้องพอดีนะไม่น้อยไปไม่เยอะไป เนี่ย
ไปครับ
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 ไป
ไปครับ
ดูความร่วนครับดูความร่วน นี่ครับร่วน ให้น้องชิมนะครับ
อร่อยไหม
ยัง อร่อยนะพี่จริง
อร่อยไหม
พูดจริงอ่ะ
เฮ้ยนั่นของกู
แล้ววันนี้กลับบ้านกี่โมงอ่ะอ้าวแดก
เออจริง
อืม
ไป
อร่อย
ยังร้อน
ใจเย็นๆมันร้อนอยู่
อ๋อ หมายถึงลิ้นร้อนหรือร้อนของจริง
คำหนึ่งคำหนึ่ง
คำหนึ่งไป
โออิชิสเนล
เรียบร้อย
นุ่มดีไก่นุ่ม
ไก่นุ่ม
ไก่นุ่ม
ใช่
ข้าวเป็นไงบ้างครับ
ข้าวก็นุ่มแล้วผมว่าสำหรับผมอะ
หอมไหมหอมไหม
หอมมาก
รสชาติดีไหมครับ
รวมๆแล้วผมว่าให้9
ไอ้เก้าเลย นี่เป็นไงครับ
สำหรับผมนะครับผมให้10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
10 คะแนนเต็มครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์ กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ครับ